สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมมีเขี้ยวหมูตันมาแนะนำ นี่ตันถึงนี้นะครับ ของเก่าเขาหายาประมาณนี้ข้อนิ้วผมนะครับที่ ไม่ตันนะครับ เหตุผลที่ผมตัดออกนะครับเวลาผมแขวนนะครับจะอยู่ลักษณะนี้ครับเวลาผมก้มหยิบของอะไรเขาจะเกี่ยวอย่างนี้ เกี่ยวนะ ยาวเกินนะเกี่ยวนะเกี่ยว อย่างผมกลัวว่า เวลาทำงานอะไรเนี้ย มันลำบากนะครับ เวลาพกพานะครับ นะครับอันนี้ที่เป็นลายยันนะครับ วันก่อนผมเจอฤาษีนะครับฤาษี อารามนะครับอยู่เกาะโค้มนะครับ เจอแกนั่งอยู่ ผมก็เลย เดินแล้วแกทักว่าเขี้ยวหมูสวยจัง ก็เลยคุยกันนะครับ แกก็เลย ลงยันให้นะครับ แล้วก็ ปลุก นะครับ แกว่าเป็นหมูตัวผู้นะตัวนี้เป็นจากฝูงเลยนะครับ แกนั่งดูทางในนะครับ แกว่าตาแดงคล้ำเลยครับดุมากตัวนี้นะครับ แกก็เลย ลงอักขระให้นะครับ แล้วก็นั่ง ปลุกเสกครับ โอเคนั่งปลุกนะครับแกจับอย่างนี้ปลุกนะครับเขี้ยวหมูกระตุกอย่างนี้เลยครับกระตุกแกนะครับ กระตุกแกนะครับ เกือบล้มรถนะครับแกนั่งรถอยู่ นั่งรถพ่วงนะนั่งรถพ่วงแกมาส่งร้านด้วยนะเจอแกในงาน ย้อนรอยนะ นี่ตันไม่มีรูนะตันถึงนี้เลย ยาแล้วก็ย่นนะครับ อันนี้ที่เป็นสีแดงนะครับผม อบผ้านะวินมังกรแล้วก็ลองเอาสีมาทาดูนะครับว่ามันสวยไหมตกลงไม่สวยนะ ก็ไว้อย่างนี้เดี๋ยวไม่กี่วันก็จะออกเองนี่ครับ นี่เป็นหัว เขี้ยวหมูป่านะครับ เป็นรูปหัวหมูนะ แล้วก็ ตอนที่แกปลุกเสกนะครับเสร็จแกว่าเอาลองจับดูนะครับ ว่ามันยังขึ้นยังสั่นนิดๆนะครับ ผมจับดู แล้วก็ตอนเช้านะครับ ผม เวลาผมจะแขวนพระอะไรนะผมตั้งนะโมก่อนนะครับ เรียกครูอาจารย์ครับ พอตั้งนะโมสามจบนะครับ เขี้ยวหมูนะครับที่ผม ไว้พนมในมือนะครับร้อนเลยนะครับร้อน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 นะครับ ร้อนขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าคาถา อีกหลายคาถานะครับว่าแล้วก็ร้อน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 นะครับ น่าเหลือเชื่อนะครับ ก็ร้อนเองนะครับร้อนแบบว่าร้อนมาเยอะแต่เราสัมผัสได้ว่าร้อนนะครับมันร้อนผิดปกตินะครับพอ ไอตอนที่เราไม่ได้ปลุกไม่ได้อะไรทีนะครับปกติอยู่นะครับ ไม่ร้อนอะไรนะเพราะว่าเราว่าคาถานะปลุกนะครับร้อนนะครับ ร้อนที่มือวาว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 เลยนะครับ นี่แกวัดให้ แกเขียนครับ ผมดูนะว่าแก เขียนจำนานไหมนะครับผมสังเกตดูนะ เพราะผมเคยศึกษานะการเขียนยันนะครับ ถ้าคุณเขียนยันนะครับจะเขียนไม่ขาดเลยนะก็จะเขียนต่อเนื่องเลยนะไม่ว่าจะ เขียนคือว่าให้จบตีละตัวนะครับคือเขียนจะไม่ขาดเลยนะ ถ้าคนที่ไม่ชำนาญนะเขียนปั๊บ ขาดบางทีขาดตอนนะครับ ต่อใหม่เขียนใหม่ต่อใหม่อันนั้นไม่ผ่านนะครับ ถ้าคนที่ชำนาญหรือว่าสมาธิคนนิ่งเราจะเขียนยาวต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะวนกี่รอบจะไปทางไหนนะครับเนี่ย จะต่อเนื่องนะครับจะไม่ขาดนะครับคนเขียนยันเป็นนะครับคนเขียนยัน อาชีพเลยนะครับ สมาธิถึงนะครับ อันนี้นะครับยับนะครับ ยับยาวครับอันนี้นะครับแล้วก็ทำท่าจะ ม้วนอันนี้เวลาแขวนนะครับ ผมกลัวว่าเวลาผมไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ เวลาช่วงจังหวะที่นอนหมอบอะไรเนี้ยจะไปเกี่ยว รากไม้กิ่งไม้หรือว่าเถาวัลย์อะไรเนี้ยเวลาวิ่งนะครับลำบากนะครับ ลำบาก ผมก็เลยเอาที่ส่วนกวงประมาณนี้นะครับ ประมาณก้อนนี้แล้ว ยาวมากนะครับ เกือบถึงโคนนะครับก็ออกนะครับให้สั้น มานิดนึงนะครับ เพื่อพกพาในให้สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าไหนๆมันก็ตันอยู่แล้วนะของดีมันก็ดีหมดนะครับ เหมือนกับทองครับ ทองมันก็ยังเป็นทองวันยังค่ำนะครับถ้าเราตัดทองสมมติว่าทอง เส้นหนึ่งยาวนะครับเราก็ตัดทองไปครึ่งหนึ่งมันก็ยังเป็นทองครับมันไม่ได้เป็นเปลี่ยนแปลไปอะไรนะครับมันก็ยังเป็นทองอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราตัดไปนิดนึงนะ ก็ยังเป็นเขี้ยวหมูเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคนที่เขาตัดประมาณนี้นะเพราะว่ามันกลวงเยอะเกินไปนะครับ เขี้ยวหมูนะครับปกติมันจะตันประมาณนี้นะครับบางตัวก็กลวงทั้งเล่มเลยนะครับ บางตัวก็กลวงทั้งเล่มนะบางตัวก็ตันเยอะประมาณนี้นะแต่ไม่ถึงครึ่งนะครับ ให้ตันประมาณ3/4นะครับ นิดเดียวนะครับที่ว่า กลวงนะครับ ของผมนิดเดียวนะครับเหลือกวงตอนนี้น่า ตัดออก ผมยาวเกินเวลาผมแปลงเกี่ยวมันลำบากมันอย่างที่บอกนะครับ อันนี้ผมก็ ศึกษานะครับ คาถา ปลุกเขี้ยวหมูตันนะครับ กำลังศึกษาอยู่นะครับว่ามีบทอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างของอาจารย์ไหนบ้างนะครับก็ค้นหาค้นคว้าอีกทีครับ ผมเชื่อถ้าเรามีแรงศรัทธานะครับความศรัทธาถ้าเราศรัทธานะครับมีมันจะเกิดพลังนะครับเวลาเรา ต้องคาถาเวลาเราบริกรรมคาถาจิตเรานิ่งนะครับเราศรัทธานะครับพลังมันจะเกิดนะครับ ปลุกทุกวันนะครับ เวลาแขวนปลุกทุกวันนะครับ เวลาขึ้นคอนะไม่ว่าผมจะถอดแล้วนะครับ เวลาผมถอดน้ำนะครับ เวลาขึ้นคอผมก็ ว่าคาถาอีกนะครับ เวลาจะนอนนะครับบางทีนอนเล่นอะไรเนี้ยครับ ผมถอดแขวนไว้นะครับที่ห้องนะครับที่ห้อง เวลาใส่ปั๊บผมก็ต้องอีกทีครับผมจะต้องอยู่ทุกครั้งเวลาขึ้นคอนะ ให้เราศรัทธานะครับพลังมันจะเกิดนะครับ ยับ ผมว่าอาจารย์เขียนได้ไหมเขียนแบบว่า ลงเนื้อไปเลยเขียนว่าเสียดายนะครับ เสียดายของครับเดี๋ยว มันไม่สวยนะบางทีมันลงไป ในเนื้อนะครับ ที เขียนว่าเขียนเอาดีกว่านะ ให้เราเสก อะไรเข้าไปนะครับ เสกด้วยจิตนะครับ เรียกว่าแรงมากนะครับตัวนี้นะครับแรงมากดุมาก จากฝูงน้ำหนักแกว่านะครับ ที่นั่งทางในนะครับแกดูแกว่าประมาณ80 กิโลนะครับ จากฝูงโทนนะครับ แกว่าตัวนี้นะครับมี มาตานีด้วยนะครับ แกว่าเป็นโทนนะครับแต่ว่าพอ ช่วง ผสมพันธุ์อะไรเนี้ย หมูตัวเมียจะล้อมรอบเลยนะครับตัวนี้นะครับแกว่านะ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ